คุณธรรมของพลเมืองดีกับ MWA CG ตอนที่ แปด การส่งเสริมให้คนดีปกครองบ้านเมือง เซย่า จูโน่ นูนี เซย่า จูโน่ นูนี เซย่า จูโน่
ทำอะไรน่ะจีจี้พึมพำอยู่คนเดียว เอ้าแล้วนี่เด็ดดอกไม้ทำไมเนี่ยเต็มพื้นไปหมดแล้วนะจีจี้
อ๋อ จีจี้กำลังเด็ดกลีบดอกไม้เสี่ยงทายอยู่ไงพี่ซี ว่าพรุ่งนี้อ่ะจีจี้จะเลือกใครเป็นประธานนักเรียนรุ่นจีจี้ดี
เดี๋ยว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 อย่าบอกพี่นะว่านี่เรากำลังให้กลีบดอกไม้ช่วยเลือกประธานรุ่นอยู่น่ะ
อ้าวก็ใช่นะสิพี่ซีก็จีจี้ไม่รู้จะเลือกใครนี่นา เซย่าก็เป็นคนดี นูนีก็เป็นเพื่อนสนิทของจีจี้ ส่วนจูโน่ถึงจะเกเรไปหน่อยแต่ตอนเล่นกีฬาก็เท่ไม่เบาเลยนะพี่ซี
โธ่จีจี้การเลือกประธานนักเรียนก็เหมือนการเลือกผู้นำของรุ่นเลยนะเราจะมาใช้ดอกไม้เสี่ยงทายแบบนี้ไม่ได้นะ รู้ไหมว่าคุณธรรมของพลเมืองดีข้อสุดท้ายคือการส่งเสริมให้คนดีปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจนะ
อะโถแค่เลือกประธานรุ่นต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอพี่ซี
ถึงจะเป็นแค่การเลือกประธานรุ่นแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เยาวชนอย่างจีจี้ได้ฝึกใช้คุณธรรมของพลเมืองดีเพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศในอนาคตยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้จีจี้ก็ต้องเลือกเซย่าสินะ เพราะเซย่าเป็นคนดีแล้วก็เก่งด้วยล่ะ
เก่งมากเลยจ้ะน้องพี่ไปไปกินติมกันดีกว่า
จริงอ่ะพี่ซี เย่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 กินติมกินติมไปไปไป
ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานไว้ในงานพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่หกวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสอง
จัดทำโดย ฝ่ายธรรมาภิบาล การประปานครหลวง